อ่านะครับสิบเอ็ดโมงแล้วนะครับนะสิบเอ็ดโมง อ่าเดี๋ยวจะจะมีใครขึ้นไลฟ์มี ไม่ขึ้นไลฟ์นะครับนะเดี๋ยวเราจะได้แยกย้ายกันไปทำงานจะสองชั่วโมงแล้วนะครับเออเหลืออีกนิดเดียวนะครับนะ YouTube ไม่ชอบคนหักหลังนะครับอืมอืม YouTube ไม่ชอบคนหักหลังนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับ YouTube ไม่ชอบคนหักหลังใช่ครับ น่าจะไม่ชอบคนหักหลังนะครับเห็นไหมล่ะอย่างพ่อมหาจำเลยเนี่ยนะสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะครับนะลุงมงคลน่ะเสียงคุกเสียงตารางนะครับไปด่าคนอื่นแทนพ่อมหาจำเลย นะครับไปด่าคนอื่นแทนพ่อมหาจำเลยนะครับเสียงคุกเสียงตารางมาปีกว่า นะครับนะวันดีคืนดีพ่อมหาจำเลยบอกว่าไม่รู้จักลุงมงคลอย่างนี้นะครับเห็นไหมล่ะ นี่แหละครับนี่ก็ถามว่าบ้านะครับจะว่าหักหลังลุงมงคลหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนะแต่ลุงมงคลไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับนะลุงมงคลไปช่วยด่าให้นะครับ ไปช่วยด่าคนอื่นให้นะ นะครับไปช่วยด่าคนอื่นให้นะครับเสียงคุกเสียงตารางมาหลายครั้งต่อหลายครั้งนะครับเห็นไหมคนอื่นเขาจะฟ้องแหล่ไม่ฟ้องแหล่นะครับเห็นไหมล่ะ เออ นะครับเห็นไหม นะครับเสียงคุกเสียงตารางมาหลายครั้งนะนะครับเจ้านายช่วยมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะครับ เห็นไหมล่ะเจ้านายช่วยมาหลายครั้งต่อหลายครั้งแล้วนะ นะครับก็เพราะไอ้พ่อมหาจำเลยนี่แหละครับ เห็นไหมล่ะ นะครับ มาหักหลังลุงมงคลเฉยเลยนะครับเอาเห็นไหมล่ะนะครับ รู้จักกันมานะครับตั้งเป็นปีกว่านะครับ ปกป้องมาตั้งปีกว่านะครับ วันดีคืนดีบอกไม่รู้จักนะครับเห็นไหมล่ะอย่างนี้เขาเรียกว่าหักหลังไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมเพียงแต่ลุงมงคลน่ะไม่มีผลประโยชน์ทางด้านการเงินให้เท่านั้น นะครับเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยลุงมงคลไม่สนับสนุนเรื่องนี้เท่านั้นนะครับก็เพราะไม่อยากจะให้คนอื่นเขามองนะครับอ่าช่องที่ลุงมงคลบอกว่าเป็นคนที่นะครับไม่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 อะไรไม่รับบริจาคอะไรอย่างนี้นะครับแล้ว YouTube ก็ไม่ชอบพวกโจรก็พวกมิจฉาชีพด้วยค่ะใช่ครับนะคุณเจนนะครับฝรั่งเศสจะตีห้านะครับลุงมงคลไปทำงานก่อนเด้อนะครับคุณจันนะครับขอบคุณมากนะครับมาเด้อลุงมงคลมากินข้าวน้ำกันแน่นะครับนะเออนะครับขอบคุณมากนะครับโอ้ โอ้แม่วิไลถึงบ้านแล้วมั้งนะครับนะ มันดึกแล้วนะครับ นะครับแล้ว YouTube ก็ไม่ชอบพวกกระดาพ่อล่อแม่คนอื่นด้วยค่ะนะครับว่าอ่าอ่าอีนะครับขอบอกมก่อนนะยกเลิกติดตามลุงก็เพราะปกป้องนะครับนี่แหละนะครับตอนนี้เรามารู้ความจริงกันแล้วนะครับหนูชอบที่ลุงบอกว่าลุงไม่ได้เปลี่ยนไปนะครับจำเลยต่างหากที่เปลี่ยนไปนะครับใช่นะครับพ่อมหาจำเลยทั้งนั้นแหละที่เปลี่ยนไป คิดถูกแล้วครับนะคุณย่านิวครับนะเห็นไหมล่ะนะแล้วก็ตามกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรนะครับเห็นไหมคนดีหาอะไรนะครับเห็นไหมล่ะจะไปให้ท้ายนะครับพวกมิจฉาชีพ แต่ละครั้งแต่ละคนเนี่ยเห็นไหมล่ะ นะครับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะ นะครับหาคนดีสักคนไม่ได้เลยนะครับในกลุ่มวงแหวนของเขาอะนะครับนักข่าวไปถามลุงบวยบอกว่าลุงมงคลคือใครนะครับเนาะมันบอกไม่รู้จักครับไม่เคยนับถือกันนะครับว่าอ่าอ่านักข่าวไปถามลุงบวยบอกลุงมงคลคือใครนะครับนะไม่เคยนับถือกันนะครับศูนย์ดีวินศูนย์หนึ่ง Channel อาบายครับลุงนะครับวันนี้เตี้ยมันนัดรับหมาย เออนัดรับหมายด้วยนะคะนะครับเออนะครับนี่แหละครับเห็นไหมแล้วมันก็เลยเกิดวันนี้ของเรานะครับเนี่ยครับมีวันนี้ของเรานะครับนะครับมาถึงวันนี้เราก็เอาความจริงของมันมาเปิดเผยแค่นั้นนะครับเห็นไหมนะเออบางคนก็บอกว่าลุงมงคลเปลี่ยนไปไม่เปลี่ยนไปนะครับถ้า เอฟ ซี มองดูดีๆนะครับไอ้คนที่เปลี่ยนไปนะครับนะครับไอ้คนนี้ต่างหากนะครับมันมันไอ้คนนี้จามถามว่ามันเปลี่ยนไปไหมไอ้มหาจำเลยเนี่ยนะครับมันไม่ได้เปลี่ยนมันเป็น แสดงตัวตนที่แท้จริงออกมานะครับเมื่อก่อนมันหลอกเรานะครับทุกวันนี้มันแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมาแล้วนะครับเออ นี่แหละตัวตนที่แท้จริงทั้งผัวทั้งเมียเลยถ้าเข้าข้างจะย้ายไปอยู่เถียงนานะครับรถสตอรี่นะครับคุณจริงใจไม่จริงโจ้สวัสดีค่ะนะครับแม่วิไลวังมนนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ลุงมงคล Channel ก็จะขอลงก่อนนะครับนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามนะหลายๆช่องที่เราฝากลิงก์ไว้นะครับหลายช่องนะครับและแม้กระทั่งช่องลุงมงคลหาข่าวดีจัดนะครับอย่าลืมกดเข้าไปติดตามลุงมงคลมีสองช่องนะครับลุงมงคลหาข่าวดีจัดและลุงมงคล Channel นะครับเจอโฆษณาแล้วอย่าข้ามนะครับนะเเดี๋ยว YouTube เขาจะว่าให้อีกนะครับ